เคยไหม ไฟกระพริบ สิบสี่ ครั้ง ซ่อมยังไงก็ไม่หายสักที รั่วก็ไม่รั่ว มอเตอร์พัดลมก็ไม่เสีย เซ็นเซอร์น้ำแข็งก็เปลี่ยนแล้ว วาล์วก็เปิดแล้ว น้ำยาแอร์ก็มี เปิดปิดเบรกเกอร์ก็แล้ว มา เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
วิธีการปลดล็อก ไฟกระพริบ สิบสี่ ครั้ง
ในปี สองพันยี่สิบสี่ ในรุ่น Econo เอ็ม เอส จี วาย มีการเพิ่ม Muffler Protection เข้ามาเพื่อความปลอดภัยที่มากขึ้นนะครับ
ก่อนอื่นเลยผมอยากจะเล่าเกี่ยวกับ Muffler Protection ก่อนนะครับ ในกรณีที่อากาศเข้าไปในระบบน้ำยาแอร์ นั้นเกิดได้จากหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลืมทำสุญญากาศเพื่อเอาอากาศออกจากระบบ หรือเกิดรอยรั่วขึ้นในระบบครับ ซึ่งเจ้าอากาศตัวนี้เนี่ยจะไปถูกอัดที่คอมเพรสเซอร์ทำให้แรงดันในระบบสูง จนเป็นสาเหตุของการเกิดความเสียหายของท่อในระบบน้ำยานั่นเอง ดังนั้นเมื่อเกิดปัญหาที่ทำให้แรงดันในระบบสูง Muffler Protection จะถูกสั่งให้ทำงานครับ มาเรามาปลดล็อก Muffler Protection กัน โดยอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ มีเพียงแค่ Remote Controller เท่านั้น เรามาดูวิธีการปลดล็อกกันเลยครับ เปิดเบรกเกอร์เครื่องปรับอากาศ เข้าฟังก์ชันเรียกดูโหมดขัดข้อง กดปุ่มฉุกเฉิน อี โอ Switch เพื่อรีเซ็ต ขั้นตอนแรกเราต้องเปิดเบรกเกอร์เครื่องปรับอากาศก่อนครับ และเข้าฟังก์ชันเรียกดูโหมดขัดข้อง โดยเราจะกดทั้งหมด สาม ปุ่มพร้อมกันนะครับ โหมด To Cool Reset แล้วปล่อยปุ่ม Reset จนหน้าจอรีโมทขึ้นไอคอนแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะกดปุ่ม On Off เพื่อส่งสัญญาณไปที่ตัวเครื่องปรับอากาศ หลังจากนั้นเราจะกดปุ่มฉุกเฉิน อี โอ Switch เพื่อ Reset ขั้นตอนสุดท้าย ปิดและเปิดเบรกเกอร์เครื่องปรับอากาศอีกครั้ง
ถึงแม้ว่าเราจะแก้ปัญหาไฟกระพริบ สิบสี่ ครั้งเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเรายังไม่ปลดล็อก Muffler Protection เครื่องปรับอากาศจะยังคงไม่ทำงาน และไฟกระพริบ สิบสี่ ครั้งจะยังคงอยู่ครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะปลดล็อก Muffler Protection หลังจากแก้ปัญหากันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ